อ๋อโต โทรมาอยากกินของดี
อยากได้ของดีนำตู้ก้อน
ตัวก้อนก็มี
โตน้ำตัวว่าอีพอสูตรนี่ ตัวว่าหญ้าหั้นนะ หางนกหั้นนะมันออกเป็นเหลืองๆอะไรนี่อันนั้นมีแต่เทใส่ ป่นน้ำเป๊ปซี่หยังมันกินเลยเนาะ
อืม
โอ้
บ่ได้ขาดได้นี่
มาแล้วของอาจารย์นี่เลย
ป้อทางนี้ก็เข้าอีกพุ่น
แทนที่บ่ได้ใส่กระเป๋าเลยเนาะโทรศัพท์
เออ ขนาด
ธรรมดา
เชี่ยว
นั่นได
เออพอตู้อันสมมุติว่าเอเธอร์อันที่หาหันน่ะเขาเลิกอะนะ ที่เจ้า
อัน เอาค่อยจังว่ามันเว้าทั้งอากาศเนี่ยมันบ่คักบ่แน่นะเดี๋ยวนี้คันว่านั่นเจ้าตกลงแล้วเจ้ามาหาข่อยข่อยสิเฮ็ดให้ เจ้านั่นคือว่ามายากมาช้าจะมาหาข่อยนี่อยากได้ครับให้ข่อยไปชงให้บ่ได้นี่นะ
อ้าวมันอันก็มาบ่ละก็ไปบ่ได้แต่บ่เพราะว่ามัน ไปมันเพราะมันเรา ราคายังข้ามพันกันเป็นย่างเขาค้าบอกอย่างนั้น เอ้ยกูต้องลงนะมันลงต้องทำคนทำผมเห็นเงินเจ้าว่าพอเลิกอีเธอท่านน่ะ เหตุผลจะเอาเงินบอกเหตุผลจะเอาเงินบอกทางประทับปืนนะ
เอาก็มาเว้าจับเจือก็เว้ากันจับเจือเช่นกันแล้วก็บ่เอานะเงินนั่นข่อยก็บ่ได้ว่าสิหวังได้เงินเจ้ามา มูลขลาพอปานใดนะนี่นั่นคันเว้ากันจับเจือนั่น
อย่างมาเขาก็ว่าจุดเชื่อขอเพราะว่าอยากซื้อเจ้าช่วยน้ำนะ เราสมมติว่าอันเราทอเลิกผมขายนะ
เอากะล้าน655,000ข่อยก็ยังว่าบอกเจ้ารุ่นก่อน
ว่า655,000
เออ
เออีนั่นใต้ได้
โทษ เว้าไปแล้วบัดนี้
อาจจะว่านั่นเลิก
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
คือเบิ่งเอาซำนั้นแหล้วเนาะ
ทำได้ฉัน
ความจริงใจเนาะ
เอาแล้วพัดว่า ขนาดเจ้าแขวงกันแท้ละยังตกลงกับข่อยก็ยังบ่เห็นว่า อันนั้นแต่ละข่อยเอา200,000พุ่น เงินข่อยเอาน้ำเจ้าแขวงเทกองข่อยมาแต่งเมียอยู่บ้านกังข่อยสิอำไปจัง200,000 บาท ข่อยบ่ได้อำแหละ
อืม
เอาแต่เฮิงแล้วบ่ตุ
เอา
ช่วง เมีย
เบิ่งเด้อเมียตัวนี้ข่อยป้าได้2-3 ปีแล้วชาว2 ปีเลย ช่วง3 ปีแล้วเอานั่น
โดย
เมียเรายังนี่โทรใช้กับปั๊บรู้แล้วนั่นเอารู้แล้วเมียน่ะห้องข่อย
โทรนั่นก็มาเที่ยว เจ้าแข็งน่ะตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
ก็จะมาก่อน
ตายปีกายนี่
ครับเด้อตู้เอ้ย
เดือน6ปีกายนี่ เจ้าแขวงตาย ยังแต่เมียเราแล้วมันชุดรู้จักกันนะ
อ๋อโต เนาะประตู
เราจนว่าวหันแหล้วเราโอ้ยเราว่าเรางามแล้ว ที่นายนี่นะ อายุ50 ปลาย คือแล้วเขามีเนาะ หมอผู้ไปต้มเหล้าน่ะก็ตายโคโลอันนั้นก็ดี ต้มเนี่ยเจ้าแขวงน่ะ
โกนบ่ได้รอดพุ่นน่ะก็ได้
เอาวัน เงินเราไป3 ล้าน
อืม
กับอนอหัวหนึ่ง นอนั่นก็จะขายว่า10 ล้านมันก็ได้
ปาโต
นอนเล่านั่น บักอันนั้นเอาไปเลย เอาไปก็ฮอดบ่10 มื้อ
ตาย
ตายโคโลบ่นั่น โทรมานี่เด้อโทรมาหาเฮาเฮาสิเว้าสู่ฟังหมอนั่น
อืมอืมอืม
อันห้องเชี่ยวดอกเชี่ยวก้อน นั่นไดตัวเองมึง อัน มึงเฮ็ดได้อีบ่คือ1 8เทื่อน่ะ
อืม
10 เทื่อ8เทื่อนั่นหมอนี่ได้หมอผู้ตายนี่ได้เอ้า
โดย
เห็นได้ว่านั่นเฮ้ย เอ้า กูยันมึงบ่มึงเว้าซื่อๆ เอ้าคำว่ากูเว้าซื่อๆแล้วเอาเมียมึงมาหรือว่าลูกมึงนั่นกูก็เห็นลูกมึงนั่นอยู่ในเฮือนมึงน่ะมาแล้วมานอนนำกูนี่ตื่นมาเช้าแล้วถาม
อืม อืม
แล้วเฮ็ดจักเทื่อ
มันแม่นหรือบ่ติ
มันแม่นอีหลีบ่นั่นน่ะเอ้า8เทื่อได้ว่าฉันหรือว่า10เทื่อแล้วฉัน
อืม
มึงก็พังเอาอันคันเอาผู้อื่นแล้วยันเข้าตัวเอาเงินมึงนั่น อันนี้ละเมียมึงเองละมันตัวบ่ได้จะมาให้แล้วบัดนี้มึงเด้อจังซั่นสิ อยู่เหิงเติบได
อืม
โทรมาอีกเลยได้ดินี่
โดยโดย
โทรมาอีกเชี่ยวเชี่ยวอีกเลยได้ ฮะ มึงอยากชี้เมียกูก็ได้มันบ่แม่นอยากชี้เมียโตโตบ่เชื่อเอาเอามา
อืม
นอนนำกันแล้ว โอ้มันแม่นความมันเลยจังว่า เมียเฮา ปบเมื่อปบเมื่อปบน้ำปบพี่ช่าง มันก็ปบอันนี้แหละก็มาสิปบนั่น คันว่าเฮาผิดแม่นบ่เฮาเตะเฮาตี บ่มีพ่อมีแม่บ่เฮาอยากถามมึงอีอันนั้นน่ะ
แม่นโดยโดย
เมียเฮานั่น มันอยู่ผู้เดียวในเฮือนมันบ่ก็เมื่อเลยผัวข่อยเตะข่อย ตีข่อย ด่าชับพี่หีแม่ กับข่อย ก็มาไม่เอาเนาะเงินเฮานี่มันไปชกเงินพยาเงินเฮาเงินขดอง
อืม
อืม
นั่น เอามาเชิงซื่อๆมันหีหมาบ่หรือหุยคนอีอันนั้นนั่นโอ้ยเว้าชั่วตายก็ดีก็ดอก
ถูกคนเดือดแล้ว
คันว่า
เมื่อได้คุยโทรศัพท์
จบเจือนี้มันบ่เมื่อหาเท่าหาแก่ เมืองก็มีบ้านก็มีแมันบ่เดี๋ยวผัวข่อยเตะข่อยตีข่อย
โดยโดย
ข่อย
เจ็บ
อยู่นำบ่ได้แล้ว ไหมพอไหมแม่นบ่
โดยโดย
พอบอกช้อนก็บอกแหละ
อืม
อันนี้เพนว่าแล่นเมื่อบัดชงขดองเราซะขดองบัดพอถามเป็นอะไรจังว่าให้กูชมว่าชิมแล้วมันบ่อยากว่าลายผัดลักอายแค่บ้านเด้ว่าผัวในตัวดู
แม่น โดยโดย
หันปบนู่นนั่นโอ้โหเรียกว่าคนผู้นั้นให้แน่ ผู้นั้นให้แน่ให้แล้วคือกันกับหมออันอยู่เมืองไทยนะ ชงมาให้ผมชิมบ่ได้มันของอันนี้มันคงคุณค่ามันสูง บ่แม่นว่ามันบ่แม่นว่าแต่ข้าวปุ้นขายในตลาดกันยังเขายังบ่ให้ชิมแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ราคาถึงๆนั่นก็ดีอันนี้ราคาเท่าไหร่จอกละล้านค่อยขายปัจจุบันให้เจ้าชิมโทษ พี่บ้าบ่ค่อยเจ้าจักชื่อ
ชิมคือว่าบ่ได้เด้เนาะตู่ชิมคือว่าเอาเลยได้เนาะ
เอาเลยเอาเลย
เออ
อยากชื่อแล้ว
แต่สิไปชิมไปเลยๆบ่ได้เด้ชิมไปเลยๆ
อยากชื่อแล้วเป็นชื่อโลด บ่แม่นว่าค่อยสิตัวสิ
อิ่มได้บ่ได้เอาได้บาดนี่
พังแต่ผู้เขาเอาไปแล้วก็ไม่จับเว้นว่ามันบ่ว่าบ่ดีบ่อันนั้นโอ้ย
จนกลับมาชื่ออีก
เอ้าก็บ่ชื่ออีกอันหมอน่ะก็ดีฝากเงินมาอีก
ติดใจเนาะตุจานเนาะ
อันนี้แก้วอัน M100 น่ะก็ขายกี่นี่6
อ๋อโต
ล้านพุ่น
อืม
สิว่าเพียงแก้ว M150 นี่
อย่า
ขวดละ600 เอ้ยขวดละ6
เจอ
ล้าน
เจอเขาใกล้ เขาใกล้ตุจาน
มันบ่แม่นเขาใกล้มันอ้ายมันอีก
อ้ายเข้าใกล้อีก
อ้ายเขาใกล้อีกอันนี้นะ
เขาเงี้ยง
เอาแล้วว่าเขาใกล้ยังนักแล้ว
มันสิแม่นเขาหยัง
เจอเขา อ้ายเขาใกล้อีกได้อพี่น้องเอ้ย
อย่างนั้นไหน
อ๋อโต
อย่างว่าเว้าหมู่พัดว่าบ่เชื่อบ่เชื่อแล้วก็ ยาผู้ใดบ่เชื่อแล้วเฮาก็บ่อันนั้น ไปอยากชิมบัดทุเว้าแห้งคัก
อืม
ซีมบ่ได้แล้วเนาะต้องเสีย้เงินไหนอย่างไรซีม
โอ ย จอกละล้านสิไปให้เจ้าชิม อันไปชิมมัน
โอ้ยแม่นความตุจานเว้าเด้
อันในตลาดนั้น
แม่น
กระปุ่นถ้วย10,000ยังให้ชิม ยังบ่ให้ชิม
ยังบ่ให้ชิม แช่บกระปุนนี่แช่บ่ฉันให้เขาชิมได้บ่จักถ้วยเชิญมันสิไปให้เจ้าชิมนั่นในตลาดนั่นไหน
แม่น
ตายคัก
แม่นอยู่แล้ว
ราคา 10,000กีบอันนี้ซื้อล้านโอ้โห
มาโต
โว้แนว บ่แม่นเจ้าพอใจเจ้าก็มาชื่อเอาโอ้อยากลองมือชิมเบิ่งอัน
ยินเลยดูไป
ของตู้ก้อนยานี่มันแม่นแท้บ่แล้วก็ชื่อเอาเงินล้านล้าน ที่พ่อถูกผู้ชังแต่ก็เสีย8 ล้านไปช่องเทื่อนี่ก็บ่เห็นว่าก็ถูกยังสิมีอยู่เงินอันพอได้แต่งเมียน่ะ อุ้ยเช่าเช่า นี่คือกันแล้วนี่ อันเงินนั่น100,000เนาะ100,000ก็60ไปล้าน
แม่น
คันว่าบ่เชื่อค่อยบ่เอาจักกีบน้ำหนานี่คันว่ามันบ่ได้ดังหมักเจ้านั่น
อืม
คันในมาเช่นกันในเฮือนนี่ซะก่อนได คันบ่เช่นบ่หยังนี่ค่อยบ่ให้อีก
จะหน่อยว่าเป็นนั่น
บ่ให้อีกคือว่าค่อยโทรไปแต่พี่เขาบอกซื่อๆบ่ได้บ่เอาบอกซื่อๆบ่ได้เพราะมันถูกต้มหลายหลายบ่อน
เออมัน ตุจานอีกอย่างมันก็เรื่องใหญ่เด้เนาะตุจานเนาะ
เอาแล้ว
เออสมมุติว่า
มัน คันสิไปฆ่าเป็นโทษ ฆ่าเขานั่น
บ
คือกัน่กับใบตาดินมันบ่ หน้าขายพอแห้งแล้ว เอาใบตาดินนั่นอันเก่านั่นมาให้นี่ ปัดขึ้นไปสิไปขายเอาขายนั่นน่ะเขาเชื่อเอาแห้งได้ตอนได้ปีแหละ
เออ
อาโกย นี่นะนี่บ้านนู่นหัง
เนาะ
นู่นหังนู่นแห่นี่ขี่รถไปนี่ยืมในกว่าเอ้ยรถนี่ รถมันยิงไหนนี่
อืม
นี่นะลงท่าลงเทิงนี่มันโทรมาบอก ขี่ไปบักอัน ยาเชติดนั่น
อืม
ไปได้2 มื้อไปหาพ่อมันหาแม่มันโยเจ้าไปให้มันเห็นยังเพราะว่าได้บัดนี่
อืม
ไปทางนี้แหละแม่ก็พ่อนั่น เอาบ่ให้ได้ยืม บ่แม่นยืมแล้วขี่ไปรถอ่ะเอาแล้วอ่ะ ใช่มัน20,000ไปซื้อรถเว็บผู้ใดราคา60,000อันนี้
เออเตอ
ลุกมันก็ดีน้ำตาย่อยตัวเองโทรไปไหนๆได้ละบ่คือไอ้ตนมันนะมันก็มา
อืม
ปัวน้ำตัวเองในเฮือนนี่ ได้เพียงมันว่าข้าวต้มข่อยแล้วมันว่า มันขี่ไปแล้วก็จะมันจะไปขายใช้แล้วคนนั้นเนาะ
อืม
แม่นตุจานเลย
อัน
แม่นแม่น
5,000 มันก็ขายพอได้กิน
แม่น แม่นแม่นของเจ้า
ได้รถละละ
ของพี่เนาะ
โนตุจานอันนี้คือกันแล้วเฮ็ดแล้วแล้วก็ปิดบล็อกเบอร์จะไว้
เอาแล้ว
บ่
จักอยู่ใช้เนาะ
ติดต่อบ่ได้เจ้า
อยู่ ภาคเชียงขวางไปพุ่น
อืม
ติดต่อบ่ได้
เอาโก
ช่วงเจ้าขึ้นไปนำบัดไปนำเรื่องไหนบัดนี้เอาเรื่องไหนบัดนี้
เออ ผู้ใดนี่เนาะมาจักเอง
ในใช้เจ้าเช่นในใช้
หลักฐาน
หลักฐานเจ้านี่ผู้ใดนี่
โอ้แล้วตุจาน
เอาโกชำกันกับ
ปล่อยเอียดลงตมดิ
ผีบ้าเขาว่าผีบ้าอีตานี่
<laughs>
เขาบอกว่าคนดีใช่ผีบ้า เจ้าอยู่ใช้อยู่เชโนเจ้าป้วงไกลลีเนาะเขาชื่ออะไรนี่ป้วงจนฮอดเวียงทองพี่
เออ เขาเอาใช้อีกน้อง
ช้ำเขาชี้ว่านะโอ้ยยา ว่าได้ก็
แม่นความตูจานอันนี้ว่าง่ายตูจานถูกมาหลาย
แม่นแม่น
โอ
แม่น
จ้นสิเปื่อยแล้วว่าง่ายแค่ต้มก็ได้
ยนี่นะ ขัวเชนี่นะขัวเชทั้งตุดลุ่มนี่ เงินเขาติดเงินนั่น ก็หลายเติมแล้วกันว่า300,000นะ300,000 บาท
เบิด
ติดปฏิติอัน ยาเชติดฉับ
โอ้
อืม
อันนี้เขาบอกให้มาเฮ็ดอัน หลอดอันทวีฉับเขาไม่ได้ใช้เธอเดียวดอกใช้เธอน้อยเขาจนเบิดจนพอเนาะ
อืม
ใช้เถื่อ50,000 30,000 40,000เงิน300,000จนเบิด
อื
แต่กี้นั่นคันว่าคอยได้เงินตัวนี้ปั้นครึ่งกัน
ม อืม
บ่ได้หัวขี้มันไปจังมันบล็อกเพชรออกแล้วเช้า
ติดต่อบ่ได้ครับ
ชาวป่านนี้
เช้าปานนี้แหละนี่ เจ้าพัดเป็นชั่วโมงแล้วบอกว่ามือเนาะคันว่าจุบเจืออะไรนั่นว่า อันเมื่อเช้าไปหาแมลงย่อยใช่ไปมันจักชั่วโมงมือนั่นน่ะ ปาดโถเจ้าไปว่า วาน อันนั้นใช่ไหมให้เจ้าไปนั่งกินเบียร์นำกันโลกก็ได้ไปกับมันคันบ่เชื่อคอยนั่น คันมันกินเบียร์คันกินเหล้าก็กินหรือว่าเจ้ามีอันงัวบ่มีหยังแล้วก็ฆ่าในเฮือนเจ้าแล้วก็ไปเชิญเอาเขานำมากินนำ จังท่าชอมเบิ่งหนามันสบายแท้ๆอันนี้นั่น โย่ยานว่าเจ้าบ่จะคักกันอยากเบิ่งมัน ไม้หักลงเจ้าก็แต้มอยู่ไม้งูลงทางใดก็งูโอ้ไม้ลำนี้หักอะไรเนาะว่าฉัน จังซี่นะ ก็มาเลยแหละมาพร้อมกันกับเจ้าเลยแหละ <laughs> มันบ่ทันถือกันมันบ่ทันถือกัน อันหัวกระทะมันนั่นกันมันถือหัวกระทะมันนั่นแท้นั่นโอ้โก้ย ฮะ ข้อยจะให้เจ้าร้องมึงแท้ๆอันคืออันตู้จานก้อนนี่นั่น <laughs> ข้อยสิเอาให้เจ้าเบิ่ง โมเมนต์ข้อยขี้คุยข้อยบ่เอาน้ำเจ้าจักกีบนะดินร้อยหนึ่งข้อยก็บ่เอาน้ำเจ้านะเดี๋ยวนี้นะ บ่มีหยังบ่มีหยังขายคือขายข้อยเอง เออ ได้บ่แนวนั้นนั่นกะว่าสิได้อยู่บ่ อัน บ่ ค่อยเว้าให้แจ้งกับเจ้าโลดนี่นั่น คันว่าเจ้าลงชำนั้นนั่นข้อยก็บ่เอาน้ำเจ้าหลายไปได้ดอกเอาน้ำแสนหนึ่งสิแสนบาทนี่ คันว่าเป็นเงินที่เงินกีบเฮานี่ก็60ไปล้านนั่นจักสิมันหลายไปได้ปลายมันก็ดี คัน โอ้ยเจ้าเลยไปต่อนั่นข้อยเอาฮอด200,000ก็ยังมี เจ้าสิไปต่อเงิน60ล้านนั่นโอ้ยน่าชาวเอ้ยเจ้าก็ดีเนาะอันนี้ค่อยว่า คือ โอ้ย อัน กุยอย่า เจ้ามาเมื่ออื่นนี่เจ้าเมื่ออื่นฮอดบ่บ้านเจ้าเมื่อเชียงทองนั่นบะ เชียงทองบ่เจ้าอยู่นะ เวียงทอง เจ้าว่าเมื่อนี่บ่ให้ค่อยฮอดเฮือนค่อยเด้อว่าฉันให้ไม้อันให้ค่อยบักนั่น
ใจชิน ใจชิน
หักซะก่อนนั่นค่อยก็บ่ให้เจ้าฮอด จะ เจ้าหิบหา เงินเมียนน่ะ ล่อท่าข่อยรถข่อยบ่ได้ท่าได้ว่าไม่หักข่อยเอาเงินรถใด จักข่อยนี่จักแน่รถจักญี่ปุ่นของชด เรื่องบักไม้นี่1,000%โลด ฮะ คือเจ้าแขวงนั่น หัวใจข่อยอหลีนั่น หักแล้วตัวเอ้ยประชาชนมาเอาเงินนี่นั่นข่อยไปเอารถ200,000ผู้ใดข่อยเอานำขนาดเจ้าแขวงได้ไหน เจ้าแขวงได้นั่นไหนเอาให้ข่อยนั่นช่องละช่องเงินแสน อยู่พูนอยู่เชกองพูน ເອົ້າ ເຂົາບັກໄມ້ໃຫ້ຂ້ອຍບັກໄມ້ຄືເຈົ້ານີ້ແຫຼ້ວ. ບໍ່ ໄມ້ດູ່ນີ້ນະ ໄມ້ດູ່ລຳໃຫຍ່ນີ້ນະ ໄມ້ມາແຕ່ໄກດອກໄມ້ອັນນີ້ນະ ມັນເຂົາມາປູກຢູ່ໃນລາວເຮົານີ້ດອກ ໄມ້ນະມາ ໄມ້ມາແຕ່ເມືອງນອກພຸ້ນນະ ແປວ່າໄມ້ລຳນີ້ນະ ເຂົາມາປູກຢູ່ເມືອງລາວເຮົານີ້ນະ ຊັ້ນດອກ. ບໍ່ນາ ຄັນເຈົ້າຈະຄັກອີ່ຫຼີມາໂລດ ມາຫາຂ້ອຍນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ຄັນມາບໍ່ໄດ້ນີ້ຂ້ອຍກໍຍອມແລ້ວ ໃຫ້ຂ້ອຍບັກ. ບໍ່ ຂ້ອຍກໍຍອມ ບໍ່ນີ້ມັນບໍ່ເຫັນເຮືອນເຫັນໜ້າເຫັນຕາກັນ ບໍ່ໄດ້ເຊັນສັນຍາກັນນີ້ ຂ້ອຍບັກໃຫ້ບໍ່ໄດ້ດອກ ນ້າສາວເອີຍ ຂ້ອຍຍອມໂລດ ຄັນເວົ້າແນວນີ້ນະ ຍອມ ຍອມ ຍອມເຈົ້າແຫຼະ. ຍອມໂລດ. ບັດນີ້ຄືກັນກັບວ່າຈັ່ງຊີ້ໃດ໋ ຂ້ອຍບັນທຶກປະສົບການມາແລ້ວ ເອົາໃບຕາດິນມາໃຫ້ຂ້ອຍ ຄ່ານານີ້ 3 ແສນ ຫຼື 4 ອັນນັ້ນ 3 ລ້ານ ຫຼື 4 ລ້ານບາດພຸ້ນ ເຂົາເວົ້ານັ້ນ. ນີ້ນານັ້ນ ນີ້ເຮັກຕາເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ນີ້ ນານະຂາຍພໍແຮງແລ້ວ. ເອົາຕາດິນມາບັດນີ້ ມັນບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍຄືນໄປເວົ້າບັດນີ້ ຊິເອົາອັນນານັ້ນ ຊິໄປຂາຍນານະ ນາໃດລາວວ່າ ຜູ້ເຈົ້ານານະ ຂາຍໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ 2-3 ປີແລ້ວຫັ້ນເດ. ນີ້ໃບຕາດິນຂ້ອຍນີ້ ລາວເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງບັດນີ້. ເອົາ ບໍ່ພໍ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຢາກຈັບຂ້ອຍອີກແລ້ວບໍ່ ວ່າຂ້ອຍອັນໄປກອບໂກຍຢາກໄດ້ນາເຂົາ. ເຫັນແລ້ວບໍ່ ບັດເຂົາເຮັດນັ້ນ ຂ້ອຍລະມັນຖືກປະສົບການມາແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເວົ້ານະໂຕນີ້ນັ້ນ ຢ່າໂລດ. ໂອ້ຍ ໝໍຂີ້ຕົ້ມເຈົ້າແຫຼະອັນນັ້ນນະ. <laughs> ມາເບິ່ງດູ ຈານກ້ອນນີ້ ມາເບິ່ງດູ ລອງໆ ເຈົ້າເບິ່ງດູ ລອງໆ ເບິ່ງດູ ຄັນເຈົ້າລົງມາໄດ໋ ຄັນເຈົ້າຢູ່ພຸ້ນ ຂ້ອຍຢູ່ພີ້ນະ ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ບັກໃຫ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄປ. ຍອມ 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 ໂຕນີ້ນະ ຍອມ. ຍອມແລ້ວ ຍອມເຈົ້າແລ້ວ ໄປຫາບ່ອນໃໝ່ຊາ ຂ້ອຍນັ້ນບໍ່ໄດ້. ເດ້ ສ່ຽວຂ້ອຍຢູ່ບ້ານບຶງນີ້ກໍມີ ຄັນມັນຊິບັກໃຫ້ເຈົ້າກ່ອນແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ມັນ. ຄັນເຈົ້າຢາກໄດ້ເບີ ຢາກໄດ້ເບີ ຂ້ອຍກໍຊິໄປເອົາໃຫ້ດອກ ບໍ່ຍາກດອກ. ເອົາກະບັກໄມ້ຄືຂ້ອຍນີ້ແຫຼ້ວ ສ່ຽວຂ້ອຍ ແຮງເຕັກແລ້ວມັນນັ້ນ ໃຫ້ເອົາໃຫ້ມັນກ່ອນເຄິ່ງໜຶ່ງ ອັນນີ້ນະ ມັນຈັກບັກໃຫ້ເຈົ້າ ແນ່ ອັນນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ ອັນນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ ຢ່າຊະ ຂ້ອຍກໍຍອມນະສາວເອີຍ ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍບໍ່ຢາກບັກໃຫ້ເຈົ້າດອກ ຄັນເຈົ້າມາຮອດນັ້ນເວົ້າກັນຈົບເຈືອນັ້ນ ບາງເທື່ອກໍບັກໃຫ້ ຄັນວ່າຢູ່ພຸ້ນນະ ຂ້ອຍຢູ່ພີ້ນັ້ນ ໃຫ້ບັກໄມ້ນັ້ນໃຫ້ ໂອ້ ຍອມ ຍອມ ຍອມນະສາວເອີຍ.
ຕົວໃດ? ອັນນີ້ນະບໍ່ໄດ້ແພງດອກ ອັນນີ້ນັ້ນ 1,655,000. ອັນນີ້ ເອົາ ອັນນີ້ນັ້ນເອົາເງິນໂລດໄດ໋ ເອົາເງິນຂາຍໂລດໄດ໋ ໂຕນີ້ໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນໂຕນັ້ນຄືໂຕນັ້ນໄດ໋ ໂຕນີ້ນັ້ນ ຂ້ອຍຂອງຂາຍໄດ້ ຂາຍສູດຂ້ອຍເດ້ ຂ້ອຍເອົາພ້ອມໂລດໂຕນີ້ນັ້ນ ຖ້າແມ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ຂ້ອຍລົງເຮັດນັ້ນ ສິ້ນຜືນໜຶ່ງ ແພວາໜຶ່ງ ຂັນຫ້າ ອັນເລື່ອງຂັນໝາກເບັງໝາກບັງນັ້ນຍັງວ່າຂ້ອຍຫາຄົນຫຍິບໃຫ້ດອກ ອັນນັ້ນຊັ້ນຂ້ອຍກໍຊື້ເອົາ ໂຕນີ້ນັ້ນໄດ໋ ອັນນີ້ນັ້ນ 1,655,000 ສິ້ນຜືນໜຶ່ງ ແພວາໜຶ່ງ ນ້ຳຫວານ ນ້ຳຫວານແກ້ວໜຶ່ງ ຮີດຂ້ອຍເອງໂລດແຫຼະນີ້ ຄັນເຈົ້າມີເງິນ 6 ບາດ 15 ລ້ານກໍໄດ້. 1,655,000 ນັ້ນ ສິ້ນກັບແພນັ້ນຕ່າງຫາກໄດ໋ ຄັນເຈົ້າຊິ ບໍ່ແລ້ວ ອັນມັນຂອງມັນຂາຍມັນແນວນັ້ນນີ້ 1,655,000 ນັ້ນ ແປວ່າເງິນຂາຍອັນນັ້ນ ສິ້ນຜືນແພວາ ເຈົ້າຊິຊື້ເທົ່າໃດກໍຕາມ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິຝາກນຳມັນ ອັນນັ້ນມາກໍໄດ້ ສິ້ນຜືນແພວານັ້ນ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ ນ້ຳຫວານແກ້ວໜຶ່ງ ອັນທຽນນັ້ນກໍຂັນຫ້າ ແລ້ວກໍທຽນເຜິ້ງ ງ່າຍໂລດ ງ່າຍສະບາຍນັ້ນ ກໍເອົາມາໃຫ້ 1,700,000 ໂລດ ຈັ່ງສະບາຍນີ້. ຂ້ອຍຊື້ຢູ່ພີ້ເບິດ. ແມ່ນ ແມ່ນ ມັນຫຼາຍ ມັນບໍ່ ເລື່ອງຜົນນະ ຮັບປະກັນ 1000% ແລ້ວ ອັນນີ້ນັ້ນ ຂ້ອຍນັ້ນ ອັນໂຕນີ້ນັ້ນ ຮະ ບໍ່ກ່ຽວໂຕນັ້ນນັ້ນ. ຂ້ອຍລະບໍ່ເຂົ້າໃຈເຈົ້າເວົ້າ ມັນບໍ່ແຈ້ງຄັກຫັ້ນນາ.